โอ้เป่าไง เป็นลมบ่ครับก็ได้เป่าหน้าครับ โอ้นี่ก็ เป่าไหมเป่าไหม เบ้ย นี่นะครับคือบรรยากาศของช้างอาบน้ำ มื้อนี้อาบจักเทื่อแล้วครับนี่ มื้อนี้ช้างอาบจักเทื่อแล้ว อ๋ออาบมื้อละเทื่อ อ๋อ อ๋ออันนี้ โอ้ตัวใหญ่จังเนาะ โอ้ อันนี้ตัวผู้นะครับ เอฟ ซี ซื้อว่าจังไหนครับผม ทาโร่ ทาโร่ทาโร่ทาโร่ ทาโร่ทาโร่ กลับแล้วบ่นี่ครับ กลับบ้านแล้วบ่ โอ้ โอ้ถ้าเราออกกำลังกายผมต้องเป็นนักกีฬาบ่ครับ โอ้ อ๋อผมเกิดมายังไม่เคยเห็นช้างจอยยักษ์โตอยู่ครับ <laughs> โอ้สามอ้วน ตาพักไปเนาะ บ้านไหนครับ ไปแล้วครับบ้านตาทิตครับ นะครับ ช้างทาโร่ครับ นี่คือบรรยากาศของ บริเวณ ภายใน บ้านตาทิตเนาะ นี่น่าจะเป็นน้ำชี อันนี้น้ำซี่หรือน้ำมูลครับควาน น้ำซี่ป่ะครับ อันนี้เป็นน้ำชีนะครับส่วนใหญ่จะมีผู้หญิงอยู่ครับ ซี่ซี่ ผมถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ชม นี่คือบรรยากาศของ ยามค่ำแลงฟ้าสวยๆแล้วก็ ดูหาช้าง อาบน้ำมันมีหลายเชือกนอกจากทาโร่แล้วก็ ยังมีหลายทาง หาดูยากนะครับหาดูยากถ้าไม่มาก็ ไม่เห็นนะครับหรือว่าไม่เปิดดูใน ยูทูบ ก็ไม่เจอ น้องช้างก็จะเป็นที่ของเขาที่เขาจะมาอาบน้ำเนาะเอามาเล่นน้ำนะ ส่วนชอบมุมนี้มากเลยจริงๆโอ้ จะมีสวยๆครับ ผู้คนก็มาชมนะมารอชม ดูภาพตกกันที่ บ้านปานที่ คนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาเป็น ภาษา ภาษากูหรือว่าภาษาส่วย ตอนนี้คือ แฟนคลับกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ อยู่เลย อากาศอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ เป็นช้างช้างช้างครับ บรรยากาศดีมากครับบริเวณแม่น้ำชี มีต้นไม้ใหญ่สวย แสงพระอาทิตย์นะครับสะท้อนกับเลนส์กล้องวันนี้สวยงามมาก ก็ความดีนะครับดูท่าน ได้บรรยากาศของ ของแสง บรรยากาศของช้าง บรรยากาศของน้ำ โอเค โอ้ ปกติก็มาอาบน้ำที่นี่บ่ครับสร้าง อาบที่ใส่เนาะครับ อ๋อ ดูครับคุณผู้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เรามาส่งช้างให้อาบน้ำที่แม่น้ำชีแห่งนี้นะครับ บรรยากาศก็ อย่าลืมนะครับมาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะมาดูช้างอาบน้ำกับบรรยากาศแบบนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับในคลิปนี้ ครับ แต่แค่ท่านนะครับนะครับแค่ท่านนี้มีโอกาสบอก ความเป็นแต่แค่จะบรรยากาศของ วิถีของธรรมชาติการเลี้ยงช้าง คนช้างไม่ใช่เรื่องแปลกเรา เป็นเรื่องของสมาชิกในครอบครัวก็ว่าได้นะครับระหว่าง คนกับช้าง มากเลย โอ้บรรยากาศนะครับตอนนี้อยู่ที่ บริเวณแม่น้ำชี นะครับ ปลาสวยครับสะท้อนน้ำ สวยครับก็มีน้ำครับพี่น้อง อ้าวมีพายเรือด้วยเหรอครับ ครับมีพายเรืออ้าวเรือ พายเรือไม่ไปนะครับครับเพราะว่า เรือคายักอยู่ ติดกับยักอยู่คายักอยู่เลยไม่ไป ด้วย เห็นช้างทำไมครับช้างที่แฟนคลับเพราะว่าเราไม่ได้กลัว <laughs> ดีครับบรรยากาศสวยๆถ่ายทอดให้คุณผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันนะครับ กับบรรยากาศตอนนี้ที่แม่น้ำชีนะครับที่ บ้านตาทิพย์นะครับบ้านตาทิพย์ตำบลอะไรครับบ้านตาทิพย์ ตำบลตะโกเหมือนกันนะครับ ตะโก ตำบลตะโกอำเภอท่าตูม เทพีสวยมากเลย เท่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  เท่มากๆเลย ก็คือผมก็ความจริงอยากไปอาบน้ำกับช้างนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมสบู่มานะครับ ผมไม่ได้เตรียม เอ่อ ผ้าเช็ดตัวมา ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องโรสครับขอบคุณมากสวัสดีครับ